สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับนี่วันนี้พี่แมนจะมาสอนทำเรือก้านกล้วยนะครับนี่จะเป็นก้านกล้วยกับไม้ไอติมผสมกันนะครับแล้วก็มัดยางนะครับโอเคก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปโอเคไปรับชมกันเลย นี่นะครับพี่แมนก็หาก้านกล้วยแถวบ้านนะครับนี่ที่บ้านของพี่แมนนะครับแล้วก็ตัดนะครับแบบนี้นะครับ ใช้แค่ทางเดียวนะครับ นี่ก็จากนั้นก็เลาะใบออกนะครับแบบนี้เลย เลาะใบออกนะครับปึ๊บ ขั้นตอนการเลาะก็ระวัง คมมีดจากพร้าแล้วก็จากมีดด้วยนะครับผม นี่ก็ค่อยเลาะใบออกนะครับแล้วก็ตัดทิ้งนะครับเอาเฉพาะ ส่วนกลางนะครับส่วนหัวนี่น่าจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโค้งนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับจากนั้นนะครับมาตัดตรงส่วนปลายที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับผมนี่ให้มัน เหลี่ยมเท่ากันนะครับจากนั้นก็วัดระยะนะครับพี่แมนจะใช้ทั้งหมด26เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวพี่แมนหยิบไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะครับนี่ ปุ๊บวางเข้าไปนะครับ26เซนนะครับ ปุ๊บ26เซนประมาณนี้นะครับโอเคจากนั้นพี่แมนจะตัดนะครับ นี่พี่แมนจะใช้แค่26เซนนะครับใครจะใช้อัน ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ตัว ไม้ไอติมจะต้องยาวตามนะครับ ไม่งั้นมันจะไปได้นิดเดียวนะครับ อันนี้สัดส่วนนะครับพี่แมนใช้26เซนจากนั้นนะครับก็แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งก็จะเป็น จะเป็น13นะครับนี่ แบ่งครึ่งเป็น13จากนั้นเราก็หักครึ่งแบบนี้เลยเมื่อหักครึ่งเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเจาะเข้าไปนะครับที่7เซนนะครับครึ่งหนึ่งของ13อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เจาะเข้าไปนะครับปึ๊บ ขั้นตอนการเจาะก็ระวังปลายแหลมของไม้เสียบลูกชิ้นด้วยนะครับ นี่เจาะเข้าไปนะครับปึ๊บ โอเคจากนั้นก็เสียบทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เจาะเข้าไปนะครับค่อยๆเจาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตำนิ้วมือเราได้นะครับจากนั้นก็เสียบ รูดให้ถึงปลายเลยนะครับผม ปึ๊บ โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ทำการหักไม้ลูกเสียบลูกชิ้นนะครับที่เหลือที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแบบนี้เลย จากนั้นก็ใช้กรรไกรนะครับเลาะบริเวณที่เป็นเสี้ยนออกนะครับแบบนี้นะครับปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการบากนะครับนี่ บากบริเวณนี้นะครับเพื่อ จะใช้ยางในการ ทำเป็นตัวใบพัดนะครับ นี่ เลาะแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แบบนี้เลย ขั้นตอนการเลาะก็ระวังการใช้มีดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดอันตรายจากมีดได้นะครับ จากนั้นก็ ใช้หนังยางนะครับ เส้นเล็กนะครับ ก็วางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ หลังจากนั้นนะครับ ก็ นำไม้ไอติมนะครับ มาหักครึ่งนะครับ ปึ๊บ หักครึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการตกแต่งให้เป็นใบพัดนะครับ อันนี้พี่แมนจะใช้เป็นตัวสามเหลี่ยมนะครับผม ปึ๊บ นี่ ตัดสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลย ทั้งหัวแล้วก็ท้ายครับผม โอเค เมื่อได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ใช้ยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ มัดเข้ากับใบพัดนะครับ ก็คือไม้ไอติมนะครับ มัดเข้ากับยางเส้นที่มัดไว้ตอนแรกนะครับ นี่ มัดแบบนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนทีนึง แล้วก็สอดยางเข้าไป แล้วก็มัดนะครับ แล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับผม จนกว่าหนังยางจะหมดนะครับ นี่ มัดให้แน่นนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่แน่นมันจะหลุดได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่จะเป็นเรือก้านกล้วยนะครับ นี่ผสมกับไม้ไอติมนะครับ เดี๋ยวพี่แมนจะไปเล่นให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ขั้นตอนวิธีเล่นนะครับ ให้เราทำการหมุน ตรงข้ามกับหัวนะครับ นี่หมุนตรงข้ามกับหัวแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะสะบัดไปข้างหน้าให้เรานะครับ นี่ หมุนตรงข้ามแบบนี้นะครับ นี่หมุนกลับกันกับหัวนะครับ ตรงส่วนหัวนะครับ แล้วมันจะสะบัด กลับคืนนะครับ นี่ แบบนี้เลยครับผม นี่ เดี๋ยวพี่แมนจะไปเล่นในที่แม่น้ำใหญ่ให้ดูครับผม นี่ อันนี้พี่แมนก็จะมาเล่นตรงคลองแถวบ้านพี่แมนนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็น3ลำนะครับ อันนี้จะเป็น น้องบิวแล้วก็พี่นนท์มาด้วยนะครับ
นี่น้องบิวนะครับ วางไป อะไรล่ะบิว
อันนี้น้องบิวจะหมุนแค่2รอบนะครับ ทำให้ไปแค่นิดเดียวนะครับผม
หมุนนี่เยอะๆแต่อาญาตั้งได้ไหมเนี่ย
นี่ อันนี้พี่นนท์นะครับ นี่หมุนไปเยอะๆนะครับ ปล่อยปุ๊บ นี่ปล่อยเสมอน้ำนะครับ นี่ ไปแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามมากเลยครับผม มาดูอีกลำนะครับ ลำสุดท้ายนะครับผม
ไปแล้วครับผม
อะไรครับผม โอ้โหนนทจินำโด่งครับผมนำโด่งนี่
ครับ เป็นไงบ้างครับ เรือก้านกล้วยของพี่แมนนะครับ ก็สามารถทำไปเล่นกันได้นะครับ โอเค ก่อนจบพี่แมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ